นี่ครับผม นี่ครับ ขอให้จะมาชนมือแบบเนี้ยนี่ครับแรงจริงๆนี่ครับผม นี่ฮะ นี่ฮะ ดูดิ แรงจริงๆอย่างที่บอกเลยครับต้องขอโทษขออภัยหลายๆท่านด้วยครับถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับข้อมือข้อแขนไม่ดีอย่าสั่งไปใช้งานครับเขาแรงจริงๆนะเพราะว่าผมทดสอบแล้วสามารถทำแรงลมกดกับตาชั่งได้ 1,300 กรัมหรือว่า1กิโล3ขีดครับแรงสุดๆเลยนะปรับระดับความแรงของลมได้ถึง4ระดับด้วยกันครับผมมอเตอร์ brushless ไร้แปรงถ่านแกนทองแดง9แกนนะครับ มีจอบอกสถานะของแบตเตอรี่เป็นตัวเลขดิจิตอลนะผม โอ้แรงจริงๆแรงจริงหมดเลย ด้านหลังมีตะแกรงโลหะป้องกันโน่นนี่นั่นเข้าไปนะครับก็จะใช้แบตเตอรี่ซ็อกเก็ตเดียวกันกับมากิต้าทันสุ JIAPU อะไรอย่างนี้ใช้ร่วมกันได้เลยนะครับผมแต่ว่า ถ้าท่านใดไม่มีแบตครับก็สามารถเลือกกดสั่งไปได้ครับว่าจะเอาแบต18650หรือแบต21700ที่สามารถจ่ายไฟได้นิ่งแรงเสถียรเต็มประสิทธิภาพแบบนี้เลือกออกได้เลยแล้วเขาก็ยังมาพร้อมกับกล่อง ABS ไว้เก็บสวยๆแบบนี้เลยครับผมนี่ฮะมีคู่มือเป็นภาษาอังกฤษครับบอกวิธีการใช้งานวิธีการดูแลรักษาครบถ้วนเลยนะครับมีแท่นชาร์จมาให้ด้วย1ตัวมีอุปกรณ์เสริมครับเป็นหัวต่อมาให้2แบบด้วยกันครับเป็นหัวสั้นแบบบานแบบปากเป็ดตัวนี้นะครับผมสามารถเอาไปสวมแล้วก็หมุนล็อกใช้งานได้เลยเป่าแบบลมทิศทางกว้างนิดหนึ่งหรือจะใช้เป็นหัว blower เป่าลม หนามากนะตรงนี้นะ <laughs> เอาไปต่อครับผมต่อใช้งานเป่าใบมงใบไม้เป่านู่นนี่นั่นอยากเป่าอะไรก็เป่าไปครับผมสวมเข้าไปแล้วก็บิดล็อกออกแรงนิดนึงครับผมของใหม่ๆก็จะแน่นๆหน่อยนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยโอ้โห ไปเป่าใบมงใบไม้นะครับ โอ้ย แรงจนขนลุกอะบอกเลย <laughs> แล้วก็เห็นไหมครับไม่ต้องกดค้างให้เมื่อยที่เมื่อยมืออีกต่อไปแล้ว นี่ฮะ ตอนนี้ โอ้โหแรงจริงๆแรงจัดถ้าได้สนใจกดดูรายละเอียดในตะกร้าหน้าคลิปก่อนได้เลยนะครับ